วันศุกร์นี้นะครับผมจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันโดนบีบบังคับโดนกดดันหรือโดนอะไรที่มันแบบตีตีวงให้เราพยายามทำให้เรา จนมุม ทำให้เราแคบ ทำให้เราแบบ เรียกว่าดิ้นไม่ได้นะ พยายามจะทำให้เราอยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร เอาตัวรอดได้สามารถที่จะแบบพลิกสถานการณ์พลิกเรื่องราวพลิกเหตุการณ์ได้เป็นอย่างดีเอาเป็นว่าตัวท่านในช่วงนี้จะตกอยู่ในภาวะของ จำนนอะไรสักอย่างหนึ่งให้อยู่ในความจำนนหรือ วงแคบๆหรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่เป็นตัวตนของท่านนะครับผมอึดอัด บอกไม่ถูกมันอึดอัดหรือมันไม่สบายใจไม่สบายตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่บริบทที่มันเปิดออกมาจากใบนี้ก็คือไม่เป็นไร ท่านเอาตัวรอดได้ ท่านจะดิ้นเอาเอาจนตัวรอด ผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้นะครับผมด้วยสติด้วย ประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ความเป็นตัวท่านน่ะด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรก็ได้แต่รอดมาได้นะครับผมแล้วก็รอดมาได้หรือหลุดจากภาวะนี้ไม่ได้แบบ ดีดนิ้วดังป๊อเลย เนี่ยเลยเก่งมาก สติเฉียบแหลมความรู้แน่นคือ ดีเอาออกมาแบบมืออาชีพแบบ แล้วก็ การหลุดพ้นรอดพ้นหรือหลุดออกมาจากบ่วงในรอบนี้คือเหมือนประมาณแบบ โอ้ย หมดห่วงสักทีโอ้ย หมดภาระสักทีคือสบายอกสบายใจถึงขั้นแบบว่าโอ้ต้องเลี้ยงฉลองอะไรประมาณอย่างนั้นเลยคือก็ไม่รู้เนาะว่าความกดดันนี้มันมันมันหนักมากมันเข้มข้นขนาดไหนนะครับผมแต่พอหลุดออกมาปุ๊บโอ้ยโล่งไปหมดเลยประมาณประมาณออกมาแบบนี้นะครับผม โล่งโล่งจริงๆนะครับผมโล่งละคือ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลักษณะอ่าบางคนเนาะ เกิดกรณีแบบว่า เลิก แยกทางอ่ะ มันอึดมันก้ำกลืนมันมัน มันน้ำท่วมปากมานานพูดไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้มะวันนี้คือมันเลิกกันแล้วอ่ะมันมันมัน แยกทางกันโดยแบบว่าสมมตินะเซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยผู้หลักผู้ใหญ่รับทราบกันเรียบร้อย โล่งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ในเนื้อไพ่บอกว่ามันต้องมีเรื่องของการแยกทางกันนะ หย่าร้างแยกทางกันนะ ดี แก้ไขปัญหาได้ดี หย่าร้างแยกทางหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เฮ้ย โล่งละ ประมาณนี้นะครับผม น่าจะเป็นกรณีของการ เมื่อกี้ไพ่บอกมาแล้วนะว่าน่าจะเป็นกรณีการ หย่าร้างนะครับผม แล้วต่อจากนี้ไปก็คือ คืออิสระมาแล้ว อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากไปไหนก็ได้ไป คิดอะไรก็ไม่ต้องมา เอ่อ มาแชร์ มา มา มาคุย มาสรุป มาขอความคิดเห็น ไม่ต้องแล้ว ลุยแล้วครับผม การงานการเงินคือมันหลุด อ่า เขาเรียกว่ามันหลุดเปราะออกจากตรงนั้นปุ๊บ สมองเรา ความคิด การงาน การเงิน เราช่วยเหลือตัวเองได้ละ เราไปได้เร็ว แล้วก็ไปได้ดีกว่าตอนที่ ที่ยังอยู่กันครบ นะ อะไรประมาณนี้แหละ คือโล่งละ โล่งแล้วจริงๆนะครับผม ไพ่ก็บอกว่าโล่งละ ต่อจากนี้ไปก็คือ ทุกอย่างคล่องตัวมากขึ้น งานก็ทำได้คล่องขึ้น การเงินก็ทำได้คล่องขึ้น แล้วหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองชนิดที่แบบว่า เออ ไม่น่าจะเป็น เออ น่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว โอ้ มันน่าจะเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่น่าจะให้มันยาวหรือเลยเถิดมาถึงขนาดนี้เลย จะเป็นคำพูดความรู้สึกประมาณนี้ครับผม โล่ง โล่งจริงๆ โล่งแล้วมันอะไรที่มันแบบว่า สุดๆอ่ะของความหลุดพ้น สุดๆของความกังวลนะครับผม เลิก แล้วก็ดีขึ้นนะครับผม นะ